เบื่อสีผมเดิมๆกันหรือยังคะทุกคน
เบื่อแล้ว
โอเค ถ้าเบื่อแล้วนะคะ เรามาเปลี่ยนสีผมนะคะ ที่ธรรมดาธรรมดาให้เป็นสีผมนะคะ ที่สวยจัดจ้านสีโดดเด่นไม่เหมือนใครกันค่ะ กับ แคร์บิว Hair Color Cream เปลี่ยนสีผมนะคะ มีหลายตัวให้เลือกกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยดีกว่าค่ะ จะเป็น แคร์บิว นะคะ Galaxy Hair Color Cream ค่ะ จะปราศจากนะคะสารแอมโมเนียค่ะ แล้วก็ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะคะ ซึ่งเป็นต้นเหตุค่ะที่ทำให้ผมของเราเนี่ยเสียแล้วก็แห้งกระด้างค่ะ ที่สำคัญนะคะ เขามีส่วนผสมนะคะ จากผงไข่มุกค่ะทำให้สีผมของเรานะคะ สวยสดใสเหมือนดวงดาวบนกาแล็กซี่เลยทุกคน มาด้วยกันนะคะถึง เจ็ด เฉดสีเลยค่ะทุกคน สี Violet Galaxy ค่ะ ด้านในกล่องเนี่ยก็จะมี สอง ชิ้นแบบนี้เลยนะคะ สี Blue Galaxy ค่ะ สี Green Galaxy สี Orange Galaxy ค่ะ สี Pink Galaxy ค่ะ สี Red Galaxy ค่ะ สี Deep Blue Gray Galaxy ค่ะ มาต่อกันที่ตัวต่อไปเลยนะคะ ก็จะเป็น แคร์บิว Pastel Hair Color Cream จะไม่มีสารแอมโมเนียนะคะ แล้วก็ไม่มีสารไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์แถมยังให้กลิ่นหอมของกุหลาบ และยังมีสารสกัดจาก Rose Hip Oil ค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของการบำรุงตลอดการทำสีผมทำให้ผมของเรานะคะ ไม่หยาบกระด้างค่ะ มาด้วยกันถึง แปด เฉดสีเลยนะคะทุกคน เบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ สี Blue Pastel ค่ะ เบอร์ ศูนย์สอง สี Pink Pastel ค่ะ เบอร์ สาม นะคะ สี Purple Pastel ค่ะเบอร์ สี่ นะคะ สี Ash Gray Pastel ค่ะ เบอร์ ห้า ค่ะ สี Yellow Pastel เบอร์ หก สี Green Pastel ค่ะ ข้างในนะคะก็จะมีหลอดครีมใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ จะเป็น Color Cream นะคะ ส่วนซองๆแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่จะช่วยเพิ่มเม็ดสีให้เราค่ะ เบอร์ เจ็ด สี Ash Green Pastel ค่ะ และสุดท้ายนะคะ เบอร์ แปด ค่ะ สี Ash Blue Pastel ค่ะ มาถึงตัวสุดท้ายกันบ้างค่ะ จะเป็น แคร์บิว Fantasy นะคะ Biotin Color Treatment ค่ะ เขาไม่มีสารสกัดจากแอมโมเนีย และยังมีไบโอตินบริสุทธิ์นะคะ สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และยังเข้มข้นมากถึง ห้า เท่าเลยค่ะ และยังมี Almond Oil Organic นะคะ ที่ช่วยบำรุงหนังศีรษะของเรานะคะ ให้มีความชุ่มชื้นค่ะ เคลือบสีผมสวยไม่หลุดง่ายๆค่ะ และยังมี silk protein นะคะ ที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับเส้นผมไม่แตกปลาย แล้วก็ไม่แห้งแตกง่ายๆค่ะมีวิตามิน บี ไฟว์ ค่ะ ที่ช่วยบำรุงเส้นผมของเรานะคะ ให้สีผมนะคะ ติดทนยาวนาน สีสดใส สวยโดนใจด้วยค่ะ และสูตรนี้นะคะ เขามีทั้งหมด หก เฉดสีด้วยกันเลยค่ะ บี ศูนย์หนึ่ง นะคะ สี Candy Purple ค่ะ สอง นะคะ จะเป็นสี Sweet Pinky ค่ะ สี Volcano Ash ค่ะ มี สอง ชิ้นมาให้แบบนี้เลย จะมี Color Treatment นะคะ แล้วก็จะมี Biotin Treatment ค่ะ สี Ash Green ค่ะ สีนี้แค่ชอบมาก ๆ เลย สี Ash Dark Blue ค่ะ สี Caramel Brown ค่ะ เดี๋ยวแค่นะคะ จะเปิดให้ดูชาร์ตสีกันค่ะทุกคนจะได้เห็นภาพนะคะ ว่าแต่ละสีออกมาเป็นแบบไหนนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวของ แคร์บิว Fantasy นะคะ อย่างที่บอกไปว่ามี หก สีนะคะ ในส่วนของ Galaxy แล้วก็ Pastel นะคะทุกคน อุ้ย โอ้ สีแบบ ตะการตาเวอร์ โดนใจสีไหนสูตรไหนกันบ้างคะทุกคน สามารถไปเลือกกันได้ที่ตะกร้าด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ บอกเลยว่าสีสวยโดนใจแน่นอนค่ะ